ท่านนะวันนี้อยู่เกมของ Minecraft The Sims ใน part ที่ 3 มาแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาตะลุยซอมบี้กันนะฮะ ก็คลิปที่2 part ที่2นะไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันตัดเองนะฮะ เนื้อที่ไม่พอนะฮะอัดแค่2คลิปมันก็เต็มแล้วนะฮะ โอ้ยก็มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเปิดเสียงก่อน โอเคพอได้ยินเนาะ <coughs> โอเค ผมก็ได้ปรับแสงสุดแล้วนะฮะ ก็น่ามองเห็นสักนิดนะมั้ง นะฮะ มาซอมบี้ตัวแรก เรียบร้อยนะ ไปทางโน้นหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถ้าผมจัดการแมงมุมจนได้เตียงมาผมก็จะ สร้าง โรงงานทำน้ำเสีย บำบัดน้ำเสียเหมือนเดิมนะ ก็จะทำให้เสร็จเลย โอ้มีไข่ด้วยยังไงแมงมุม ตามล่าแมงมุมนะฮะ ตัวแรกๆได้มา2ที่บ้านอีก1กลายเป็น3แล้วนะฮะ นั่นซอมบี้2ตัวนะฮะ เรียบร้อย โอ้นี่ไง ตอนที่มันแหลกๆนะฮะตอนแรกตอนที่มันปิดคลิป ตัดคลิปอะนะฮะมันแหลกก็ซอมบี้ก็ฆ่าผมตายเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร กินเนื้อก่อน งำ โอเค ผมขอแนะนำสำหรับคนที่เล่น Minecraft แล้วออกเลยนะ แบบว่าไม่ออกจากเกมก่อนนะฮะ ระวังมันจะย้อนคืนนะฮะแบบว่าถ้าเราเล่นไปนิดนึงใช่ไหม มันก็จะย้อนเป็นเหมือนเดิมนะฮะก็เหมือนผมตายไม่แค่นะฮะ ที่จริงผมเก็บของหมดแล้วนะฮะ ดาบอะไรผมก็เก็บแล้วแต่มันก็ยังย้อนมาเนี่ย ระวังกันด้วยนะฮะ จะช้าแล้วอะ เดี๋ยวสร้างบ้านต่อดีกว่าโรงงานของเรา โอ้ได้ชุดเกราะมาด้วย ดูชุดเกราะก่อน เราขาดกางเกงก็ใส่ไปนะ ตอนนี้เรายังไม่สนใจนะว่าความสวยงามนะ โอเค กลับบ้านดีกว่าเนาะ ดูเหมือนซอมบี้จะหมดแล้วนะฮะ เราไปสร้างโรงงานต่อดีกว่าเนาะ สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูหน่อยนะ กี่นาทีละ 3 นาทีนะฮะ โอเค เรามาขยายข้างบนก่อน ดีไหม นะ เดี๋ยวเราขยายข้างบนก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะ เรามาขยายสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ เอาดินมาก่อนนะฮะ ให้มันเนื้อที่ใหญ่ๆหน่อยนะฮะ เอาประมาณแค่ไหนดีอะ ผมเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ ไม่ต้องใหญ่อะไร เพราะว่าเราต้องสร้างใต้ดินด้วยนะ เราไม่เน้นข้างบนนะ เราเน้นข้างล่างนะ แล้วก็ไม่เน้นสวยด้วย ต่อไป เริ่มมาแล้วครับ เข้าโค้งนะ โอเค แค่นี้ก็ขนาดก็พอได้นะ เราก็มาเริ่มสร้างกันเลย ผมจะสร้างด้วยหินแล้วกันเนาะ เพราะว่าหินแล้วก็ พอสมควรนะ เดี๋ยวเราก็ต้องขุดอีกอยู่ดีนะ วางฐานก่อน พวกนี้เป็นเสานะฮะ จะได้รู้มั่งนะว่าเราจะทำอะไร ผมจะสร้างตรงนี้เป็นบ่อตัวอย่างนะ น้ำเสีย คิปเปอร์กำลังมา เนี่ยมันทำลายบ้านเราได้นะ โอเค เดี๋ยวเราให้มันมานะ แล้วเราก็จะ ตีมัน แล้วก็มันก็จะตายนะ เราทำสะพานตรงไหนดีหนอ นี่เป็นโรงงานของเรา นี่คือทางเข้านะฮะ ถ้าเราเจอเหล็กเยอะๆก็จะทำประตูเหล็กนะเพื่อความสวยงาม ของโรงงานนะ เฮ้ยผิด โอเคแล้ว โอเค เราก็ไปขุดต่อนะฮะ ขุดไปลึกๆนะ เราขุดไปลึกๆแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้โดนน้ำ ชึบ โอเค โอ้ เจอเหล็ก โอเคมากนะฮะ เหล็กนี่ผมจะเอาไปทำถังเป็นอย่างแรกนะฮะ ผมจะทำสัก3ถังเพราะว่า จะได้ทำเค้กนะฮะ ต้องปิดให้หมดนะ อย่าให้ตัวอะไรเกิด หรือจะปิดให้เหลือช่องเดียวก็ได้นะ สัก10 นาทีก็พอนะ โอเคเทีย10นะฮะ เดี๋ยวผมขอขุดตรงนี้ก่อนแล้วก็พอนะ สักชั้นหนึ่ง เสร็จแล้ว โอเคครับสำหรับพันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ